เอาละครับ วันนี้มาถึงแล้วครับจับฉลากนะครับนี่คือรายชื่อนะครับผม25ท่านที่สมัครกับเว็บเรานะครับ คราวนี้ก็ดวงใครดวงมันนะครับ เขย่าก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แหมทำอย่างกับไฮโลเลยนะเนี่ย จับแล้วนะครับ จึ๊บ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  มีหล่นมีหล่นมีหล่น อยู่ในมือผมแล้วผู้โชคดีคือท่านนั้นคือ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับผม โอ้โชคดีจริงๆดูกันเลยครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับ